มีบางคนถามมานะครับว่า การที่หนูมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยทำให้เป็นคนดียากเหรอคะหนูรู้สึกว่าหนูท้อแท้กับการทำความดีมากเลยค่ะหนูรู้สึกว่าทำไมดวงชะตาหนูถึงลำบากยากจนอย่างเลยหนูรู้สึกติดขัดไปหมดเลยเนี่ย ยิ่งทำดียิ่งรู้สึกว่ากดดันยิ่งทำดียิ่งรู้สึกว่าลำบากแล้วก็แบบการเงินก็แบบแย่ค่ะบุญหนูก็สร้างนะคะอะไรเงี้ยตกลงคือหนูควรจะทำดีต่อไปหรือเปล่าคะ บางคนก็ถามมานะครับว่า คือตอนนี้นะคะหนูมีโอกาสเลือกนะคะว่าจะทำแบบไม่ดีอะนะคะเทาๆเนี่ยตามคนอื่นเขาแล้วก็เจริญก้าวหน้าหรือหนูจะยึดมั่นในความดีดีนะคะอาจารย์อะไรเงี้ยกราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาเราจะขึ้นโดยตามคลิปถ้ากับรู้ทรัพย์สถานที่กาญจนบุรีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยรายได้จาก YouTube ก็ค่อยสะสมเข้าไปนะตอนนี้ผมกำลังจะเทพื้นที่สู่ในชานการ์เด้นนะครับเทปูนนะครับแล้วก็ทำศาลานะครับคือเป็นศาลาเศรษฐีมีสุขนะครับหรือเอาไว้ให้คนได้มานั่งรอรอนะครับจะได้หลบแดดหลบฝนได้นะครับ ก็จะบอกอย่างนี้นะครับมีหลายคนถามคำถามมาผมเข้าใจหัวอกเลยนะครับว่าคนมีกระบาดกลางฝ่ามือเนี่ยรู้สึกว่าทำไมเป็นคนดีมันยากกว่าปกติหรือเปล่าทำไมรู้สึกว่าทำดีแล้วชีวิตไม่เห็นดีขึ้นเลยนะครับจนหลายหลายคนเนี่ยเกือบจะไปทำไม่ดีละ แต่พอได้มาคุยกันได้มาดูกรรมกันเนี่ย ก็ได้เจออะไรที่เขาได้รู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้ผมดูกรรมมาก็ระยะเวลาหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าผมก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยในการดูกรรมนะครับ แต่ว่ายังมาในสุขชานการ์เด้นสุขในชานการ์เด้นมายังดูฟรีอยู่นะแต่อนาคตเนี่ยออนไลน์อาจจะไม่ดูแล้วนะผมกำลังคิดนะฮะคิดว่าแต่ตอนนี้ก็ยังออนไลน์อยู่แต่ต่อไปอนาคตออนไลน์อาจจะไม่ดูแล้ว ผมรู้สึกว่าผมมาเจอเจอมารเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยที่จากเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามเนี่ยรู้สึกว่าทำให้ผมช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยอย่างนี้ดีกว่าผมเหนื่อยจากข้างในนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแบบว่าผมก็พยายามนั่งสมาธิเช้าเย็นเลยนะตอนนี้นั่งถี่เลยอ่ะ เหมือนต้องชาร์จพลังอ่ะ เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าที่บอกว่าคนมีกระบาดกลางฝ่ามือเนี่ยทำดียากเหรอเป็นคนดียากเหรอต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นคนดียากหรือเปล่าต้องบอกก่อนว่าการเป็นคนดีคนดีทำได้ง่าย ความชั่วคนดีทำได้ยาก ส่วนความดีคนชั่วทำได้ยาก แต่พอเป็นความชั่วคนชั่วทำได้ง่าย หมายความว่าไงคะอาจารย์หนูฟังแล้วก็งงสับสนคือต้องบอกเลยว่าการที่จะเป็นคนดีอ่ะถ้าจิตใจเราดีอ่ะความดีมันทำง่ายอยู่แล้วมันไม่ได้ทำยากหรอกแต่จะบอกเลยว่าการที่บางทีเราทำดีแล้วรู้สึกว่าเราไม่เห็นได้ผลดีอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเพราะความดีไม่ส่งผล แต่เป็นเพราะวิบากกรรมหรือกรรมเก่ามันพยายามปิดกั้นสิ่งดีๆที่เราทำไม่ให้มาตอบแทนเราเพื่อให้เรารับสภาพกรรมที่เราเคยก่อในอดีตชาติ โอ้ยอย่างนี้หนูจะทำดีทำไม หนูก็ทำชั่วแม่งไปเลยดีกว่าเพื่อความสุขในปัจจุบันไม่ต้องไปสนใจเรื่องใช้หนี้โกงใช้หนี้กรรมไม่ต้องไปสนใจเรื่องอนาคตแล้วว่าจะเป็นดีนู่นนี่ ทำวันนี้โกงวันนี้ได้วันนี้รวยวันนี้เลยไม่ดีหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยต้องบอกอย่างนี้นะครับ อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่มารและเจ้ากรรมนายเวรต้องการที่สุดเลยให้คุณเปลี่ยนความคิดที่จะสร้างความดีให้คุณไปทำชั่วซะคุณจะได้เป็นสมุนของมารหรือปีศาจหรืออสุรกายเปรตนรกกษัตริย์เดรัจฉานอะไรลงไปตรงนั้นเลย เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องกลับไปสร้างบารมีไม่ต้องไปช่วยคน คุณเห็นบ้านเมืองที่กำลังวุ่นวายในปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ย เป็นเพราะว่ามารปีศาจร้ายมารมีกำลังมากมากขนาดทำให้คนที่จิตใจไม่ดีมีอำนาจมีบุญวาสนาเป็นใหญ่เป็นโตทำให้บ้านเมืองวุ่นวายได้ เพราะความที่คนมีอำนาจนั้นมีความโลภโกรธหลงต่างๆมีกิเลสต่างๆและยังได้พลังของมารมาช่วยเสริมให้ได้มีบุญวาสนาสูงขึ้นไปใหญ่ ดังนั้นคนมีกระบาดกลางฝ่ามือในยุคนี้ คนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพองค์ในยุคนี้ จึงต้องบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยที่จะสร้างบารมีอย่างมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามารสัตว์นรก ต่างๆอสุรกายต่างๆได้รอบได้ดิวขึ้นมาจากนรกกันเยอะมากเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้สัตว์นรกพวกเนี้ยมันมีกำลังสูงเพราะพวกมันเยอะ ส่วนคนที่มีบุญบารมีมีวาสนาเป็นพระอริยบุคคลพระอรหันต์นั้นก็นิพพานกันไปเยอะและคนดีก็ท้อแท้บ้างตายล้มหายตายจากไปบ้างเยอะและมันทำให้บ้านเมืองไม่มีกำลังพอที่จะต่อต้านพลังงานชั่วๆพวก มารกิเลสทั้งหลายมันเลยไปแฝงให้คนมีอำนาจวาสนามีกิเลสมากๆจะได้ทำความวุ่นวายกอบโกยให้ตัวเองเยอะๆ คนดีๆก็เลยท้อใจโอ้ยอย่างนี้เราก็ตามน้ำไปเลยได้ไหมคะอาจารย์ในเมื่อว่าเขาคนชั่วมันเยอะแล้วหนูก็ตามน้ำเอาสุขก่อนเลยได้ไหม ผมบอกเลยว่าเราเคยได้ยินไหมว่าสุขชั่วคราวทุกตลอดชาติเลยอ่ะมันไม่คุ้มหรอกผมบอกเลยดังนั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า คนดีอ่ะ คนมีกากบาทกลางฝ่ามืออ่ะเป็นคนดีอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยมันถูกเครื่องหมายคนดีอ่ะมันพาดหัวเอาไว้หรือติดเข็มกัดเอาไว้หรือใส่หมวกเอาไว้ว่าเป็นคนดี พอมันใส่หมวกเอาไว้มันทำให้คนมีกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนดีที่จะมาสร้างบารมีเนี่ยมันก็เลยเหมือนเราแบก แบกอะไรแบกคนดีเอาไว้ที่หัว หมายความว่าบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นกรรมของคนอื่นเขาเราวางเฉยไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนดีเราเลยต้องยื่นมือไปยุ่งยื่นมือไปช่วย จนบางครั้งเราเลยลืมมองตัวเองว่าเฮ้ย เราก็ต้องมีภารกิจมีบารมีที่เราต้องสร้างต้องสะสมนะเว้ย มึงลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองยังลำบาก เราต้องเอาบารมีที่เราสร้างสมมาหรือสะสมมามาช่วยเราก่อนนะเว้ย ตอนนี้มึงใจเย็นๆบารมีมึงยังไม่แข็งมึงอย่าเพิ่งใจร้อนไปช่วยคนอื่น มึงแนะนำได้มึงช่วยได้แต่การที่ยื่นมือไปช่วยเต็มๆโดยที่บางคนเขาไม่ได้อยากจะให้เราช่วย เขาแค่ โอดควรร้องร้องเรียกปากแหกองแหกปากโพสต์นู่นโพสต์นี่เพื่อระบายหรือเรียกร้องความสนใจแต่เราด้วยความที่เราเป็นคนดี เรากลัวคนจะหาว่าเราไม่มีน้ำใจกลัวคนหาว่าเราไม่ได้เป็นคนดีกลัวเราเป็นคนที่จิตใจดำหรือไงไม่สนใจไม่ห่วงไม่เห็นใจคนอื่นเราก็เลยยึดติดความดีตรงนั้นมันทำให้เราปล่อยวางไม่ได้พอเราปล่อยวางไม่ได้เราก็ไปยึด ไปยุ่งก็เลยเครียดก็เลยทุกข์ ดังนั้นเนี่ยการที่บางครั้งเราเฉยเราอุเบกขาไม่ได้แปลว่าเราใจดำ เพราะว่าบางครั้งเขาไม่ได้ขอความเห็นใจหรือไม่ได้ต้องการให้เราช่วย แต่ด้วยความที่เราเป็นคนดีเราปล่อยวางไม่ได้เรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องของกูกูต้องเข้าไปมีน้ำใจกูต้องเข้าไปช่วยมันกลายเป็นว่าเราเลยทุกข์ทุกทุกวัน ทุกข์ใจอยู่ไม่จบเพราะว่าความที่เราไปยุ่งเรื่องคนอื่น การที่เรานั้น อยากให้คนมีกระบะกลางฝ่ามือมาสร้างบารมีช่วยคนต้องช่วยได้ต่อเมื่อเราคิดว่าเรายังอยู่ในสภาวะที่เราไหวแล้วเรารอดแล้ว การเป็นคนดีเป็นสิ่งที่ดีแต่คนมีกระบาดกลางฝ่ามือหลายคน คิดไม่ถึงว่าการที่เรานั้นไปยึดติดคำว่าเป็นคนดี มันเลยกลัวคนเกลียดเรา กลัวคนจะหาว่าเนี่ยเป็นคนดีแล้วทำไมไม่ยอมช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ ทำไมไม่ดูว่าเออคนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือทั้งทั้งที่บางทีคนนั้นอาจจะเป็นคนไม่ดีจิตใจไม่ดีเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่เราคิดว่าเราเป็นคนดีเราเลยไม่เลือกที่รักมักที่ชังจะช่วยหมดแต่พอเราไปช่วยหมด ซึ่งจริงๆแล้วเขามีกรรมของเขาแถมเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีจิตใจไม่ดีพอเราไปช่วยเรากลับได้ผลตอบแทนตามนิสัยสันดานไม่ดีของเขาเราก็น้อยใจเราก็เสียใจหมดกำลังใจที่จะทำความดี ดังนั้นคนมีกระบาดกลางฝ่ามือทุกคนคุณจำไว้เลยว่ามนุษย์มีกรรมเป็นของตน เราไปเปลี่ยนกรรมคนอื่นไม่ได้ เราแค่พยายาม แนะนำได้บางอย่าง แต่เราจะไปดลจิตดลใจไปบังคับให้เขาทำตามที่เราคิดตามที่เราหวัง เราจะทุกข์ดังนั้นตอนนี้ผมก็อุเบกขาขึ้นเยอะเลยไม่เหมือนเมื่อก่อน กรรมใครกรรมมันบอกเอาไว้ในใจไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องก็ตามเราช่วยเขาไม่ได้ เราเกิดมาตัวคนเดียวตายไปก็ตายคนเดียวแต่ในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราพอมีน้ำใจให้กับคนรอบข้างได้เท่าที่เราไม่เดือดร้อน อย่าเอาความสุขของเรา ไปแขวนไว้กับคนรอบข้างเพราะคิดว่าเราช่วยให้เขามีความสุขเราจะมีความสุขแต่คนมีกระบาดกลางฝ่ามือหลายคนพอคาดหวังว่าเราช่วยคนอื่นมีความสุขเพราะเราไปฟังพวกร่างทรงองค์เจ้าต่างๆบอกว่าเราเกิดมาสร้างบารมีไปฟังหมอดูบอกว่าเราเกิดมาสร้างบารมีเราต้องช่วยคนอื่นพ้นทุกข์แล้วเป็นไงพอเราช่วยคนอื่นพ้นทุกข์แล้วตัวเองกลับมาทุกข์เองมันจะไม่ทุกข์ได้อย่างไรก็ในเมื่อเรายังไม่เคยมีความสุขเลย เรายังทุกข์กายทุกข์ใจเลยพอเราไปยุ่งกรรมคนอื่นกรรมคนอื่นนั้นเขาเบาบางลงเราก็ทุกข์หนักเพิ่มขึ้นเพราะว่าไปแบกความทุกข์ของคนอื่นมาใส่เพิ่ม เหมือนกับว่าเรากำลังกับแบกเป้ซึ่งแบนบรรจุหินอยู่แล้วตามกรรมของเราพอเราเห็นคนอื่นเขาก็แบกเป้บรรจุหินเหมือนกันเราบอกว่าเราสงสารเขาเราก็ไปเอาเป้ที่แบกหินของเขามาแบกแทนพอเขาโล่งและ เขาเดินลิ้วชิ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 วทิ้งเราเลย แล้วเราก็มาตีอกชกตัวว่ากูช่วยมึงให้มึงสบายกายสบายใจเบาใจ ทำไมมึงไม่เห็นใจกูบ้างมึงไม่มาช่วยผ่อนแรงกูบ้างมึงไปฉิบเลย แต่พอเวลาเกิดอุปสรรคเดินตกท่อเดินตกเหวก็ร้องตะโกนเรียกให้เราช่วยทั้งๆที่เรายังแบกเป้ของมันที่หนักอยู่เลย แล้วเมื่อไหร่เราจะได้มีความสุข ดังนั้น คนมีกระบาดกลางฝ่ามือเป็นคนดีไม่ผิด เป็นคนดีมีน้ำใจเป็นสิ่งดีแต่บางครั้งให้ระลึกว่าเราช่วยได้เท่าที่เราไหว ไม่มีใครรักตัวเองเท่ากับตัวเราเองไม่ได้บอกให้เห็นแก่ตัวแต่ให้เห็นแก่ความสุขของเราและนึกถึงวิบากกรรมของคนแต่ละคนด้วย เราเกิดมามีเวลาจำกัด เวลาของเราควรจะสร้างบารมีสร้างบุญเพื่อเป็นเสบียงของเราในภพต่อไป การช่วยเหลือคนมันมีประโยชน์ผมก็ช่วยแต่ต้องช่วยกับคนที่ควรจะช่วยไม่ใช่หลับหูหลับตาช่วยเพราะเมื่อไหร่ที่หลับหูหลับตาช่วยเขามีกรรมของเขาแทนที่เขาจะเห็นใจหรือเห็นดีกับสิ่งที่เราช่วยเขาจะด่าเราหรือบางทีก็บอกว่ามึงไม่ต้องเสือก กูพอใจของกูอย่างนี้มึงไม่ต้องมาเสือกไม่ต้องมาแนะนำกูดังนั้นผมถึงบอกว่าหลายหลายคนทุกข์ใจเพราะเป็นคนดีเพราะเราคิดว่าเราได้ใส่หมวกติดยศคนดีเอาไว้ที่ตัวหรือที่หัว เราเลยปล่อยวางความดีไม่เป็นปล่อยวางอารมณ์คนดีไม่เป็นมันแบกไปทุกที่จนกลายเป็นว่าเราสร้างความดีแล้วเรากลับหนักใจ ดังนั้นความดีเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและเบาใจเมื่อไหร่ที่เราเป็นคนดีแล้วหนักเมื่อไหร่แปลว่าเรามาผิดทาง เป็นคนดีมันต้องมีความสุขและเบา แต่ถ้าเป็นคนดีแล้วทุกข์แปลว่าเราทำผิดวิธีหรือผิดคนนั่นเองวันนี้ก็หลายคนอยากจะช่วยแม่ตาผมก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์เซียนหอมอธิษฐานชาผมด้วยนะครับหรือจะเป็นชานฟลาเวอร์ก้านไม่หอมซึ่งมันมีอ่าอะไรนะมีน้ำมันเสกของอริยสงฆ์ด้วยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมผลิตเองด้วยแล้วก็เทียนหอมอธิษฐานชาเนี่ยรวยรักรุ่งการรวยสมหวังรุ่งการงานไร้โรคภัยอะไรรักราบรื่นอันเนี้ยก็ใส่น้ำมันเสกอริยสงฆ์เหมือนกันแล้วก็ไข่ถั่วเหลืองผสมไข่หลุดแล้วก็เป็นไข่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็มีพลอยนาคราชด้วย แล้วก็ปลอดภัย ดังนั้นเนี่ยก็ฝากไว้เป็นกำลังใจแล้วก็ใครอยากจะเมตตาอุดหนุนผมผมก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เมตตากดไลค์กดแชร์ติดตามทุกคนได้ร่วมสร้างบารมีสร้างพุทธสถานโดยที่ไม่ต้องบริจาคเลยก็เดี๋ยวจะมีเรื่องพระฌานยังอยู่ไหมพระฌานยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องวิธีกรรมกับพระฌานต่อว่าพระฌานจะไปยังไงอะไรกันนี้นะครับก็ฝากเมตตารบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับ